รองศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิง ดอกเตอร์ทิพาพร วงศ์สุรสิทธิ์ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ประจำภาควิชาทันตกรรมอนุรักษ์และทันตกรรมประดิษฐ์ รวมเวลารับราชการทั้งหมด สามสิบแปด ปี ประวัติการศึกษา จบทันตแพทยศาสตรบัณฑิต เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงทางวิทยาศาสตร์ สาขาปริทันตวิทยา เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จากมหาวิทยาลัยมหิดล Fellowship of Implant Reconstruction เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จาก Mount Sinai Medical Center Cleveland Ohio สหรัฐอเมริกา Visiting Assistant Professor เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จาก The Nippon Dental University และได้รับ Thai Board in Periodontology เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จากสมาคมปริทันตวิทยาแห่งประเทศไทย ตำแหน่งการทำงานในอดีต อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์และรองศาสตราจารย์ภาควิชาเวชศาสตร์ช่องปาก คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รักษาการรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตั้งแต่กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยา